สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะแสดงการแก้ปัญหาในกรณีที่เปิด YouTube บน Google Chrome บน Windows 7 แล้วเสียงเบาทั้งๆที่เร่งจนสุดนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็เป็นการเล่นวิดีโอจาก YouTube
ราคาลดไปกี่เปอร์เซ็นต์
เสียงก็จะเบานะครับทั้งๆที่เร่งจนสุดแล้วนะครับ
อะไรยังไงนะครับ กลับมาที่ด้านล่างของ
การแก้ปัญหานี้นะครับให้คลิกเมาส์ขวาบนลำโพงนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Open Volume Mixer ก็จะเห็น Google Chrome ปรากฏอยู่นะครับ ให้เลื่อนสไลด์ขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ให้สุดเลย จากนั้นก็ปิดหน้าต่างไป แล้วก็ลองเล่น YouTube ใหม่นะครับ
ของคอร์สนะครับว่าสิ่งที่จะได้เรียนรู้นะครับ
ก็จะพบว่าเสียงนั้นดังปกติแล้วนะครับ หากมีปัญหาอีกนะครับ ให้มาคลิกเมาส์ขวาที่ลำโพงนะครับ แล้วก็เลือก Open Volume Mixer นะครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่าในส่วนของสไลด์ตรง Google Chrome เนี่ยเลื่อนลงมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเลื่อนลงมาก็ให้เลื่อนไปให้สุดด้านบนนะครับ